สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับและก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ วันนี้ผมสิพา มา เฮ็ดแห้วนะครับ แห้วดักนกแบบง่ายๆครับ นี่ครับนกเต็มเลยครับนั่น ครับที่ดักนกแห้วดักนกแบบง่ายๆครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยครับ ครับเราสิมัน เอาต้นนี่แหละครับ บ้านผมเอิ้นต้นต้นเสียวครับ เฮ็ดแบบง่ายๆครับ นี่ครับ หักเลยครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับหนึ่ง สอง นี่ครับ เป็นวิธีซื่อๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง การเฮ็ดกันครับแบบง่ายๆครับ นี่ครับ ยืนเต็มเลยครับ นะครับเราเบิ่ง อุปกรณ์กันเลยครับอุปกรณ์เราก็สิมี เสือกครับ นี่ครับ เสือกในร่อนเราครับแล้วก็ไม้ที่เราตัดมาเมื่อกี้นี่ครับ ที่เฮ็ดก็ง่ายๆเลยครับ นะครับ นี่ครับมัดเสือกลักษณะนี้ครับ แล้วก็โกงเขาเลยครับ นะครับ อุปกรณ์ก็หาได้ ตามธรรมชาติเท่านั้นครับ เป็นรูปทรงเลยครับ มัดเลยครับ นี่ครับ ใช้งานผูกธรรมดาครับนี่แหละครับ ผูกให้อยู่ครับ เฮ็ดแบบเป็นครึ่งจั่งซี้เนาะครับ แล้วก็มัดครับ เพื่อเราจะเอาตัวนี้เป็นตัว เอ่อหนีบบ่วงไว้เป็นบ่วงอยู่ข้างล่างครับ ขออนุญาตจุดก่อน นี่ครับ มัดลักษณะนี้แหละครับ นะครับมัดให้มันเป็นสองเส้นนะครับ เพื่อเราจะทำหนีบบ่วงตรงนี้ได้ครับ นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ครับเป็นสองเส้นลักษณะนี้ครับ เห็นบ่เนาะนี่ครับ เราจะทำบ่วงแล้วก็ตรงนี้ครับ นะครับ นะครับ เป็นบ่วงลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็ ครับ จุดเสือกนะครับ บ่วงมันสั่นพอครับ มัดตรง เราจะเฮ็ดบ่วงครับ นี่ครับเวลาเฮ็ดเสร็จแล้วจะเป็นออกมาลักษณะนี้เนาะครับนี่ นี่ครับ เฮ็ดเสร็จจะเป็นบ่วงลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวมันจะบอกวิธีใส่ครับว่าเราใส่จั่งใดครับ นี่ครับ เราเฮ็ดเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นบ่วงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมบอกวิธีใส่ครับ ใส่เลยครับ นี่ครับ วิธีใส่ครับ นี่ครับ ปักหลักลงไปลักษณะนี้แหละครับ นี่ครับเสียบแล้วเราเฮ็ดบ่วงแบบนี้ครับ นี่ครับ บ่วงครับ แล้วก็เพียดทาง ครับ เห็นนกเดิน มาตามทางที่เราต้องการเนาะครับ ลักษณะนี้ครับ เนี่ยเฮ็ดแบบง่ายๆครับ นะครับบ่วงดักนกแบบง่ายๆครับ คลิปนี้ก็จบซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง มากับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมน้ำครับสวัสดี